สวัสดีครับผม อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับไก่โคราชครับผม คือเก่าครับผม พามาเลาะออกหมายนะครับ แดดฮ้อนครับผม เลิกงานมาได้5 โมงแล้วกัน ตอนนี้6 โมงกว่าเลยนะครับนี่เบิ่งแดดโอ้ ฮ้อนแห้งครับผม เราจะมาตกจักเครื่องชั่วโมงนะครับเนาะพอให้หาย แก้คันมือครับผม บรูปลาสิกัดบ่นะครับเนาะ คือเก่าครับผมหมายมันเป็นหมายน้ำไหลคือเอาเนาะครับเนาะ วันได้มาขี่รถมาหอดครับเมื่อกี้นี่ วันได้ลงหมายมา รอรุ่นรอติดตามนะครับเนาะ สิมีแต้มให้เบิ่งบ่ครับนี่ แต่กับว่าหนาพลาดนะครับเนาะ หมายมันดีนะครับเนาะคนกับตัวหมานครับผม เอานะครับเนาะ หารุ่นไปน้ำกันครับผม ไปครับ ตีเป็นนอนอย่างนะครับเนาะ แดดฮ้อนครับผม ถ้าไม้นี่ไกลๆแรงนี่กัดดีครับ เมื่อนั้นผมบอกมา2 ทุ่มนะมั้ง <coughs> กัดดีแห้ง ขยับไปยังน้อยครับผม นี่ที่ตีขอบคางไป โอ้ยเป็นคลื่นตามมาครับเมื่อกี้เนาะ แต่บ่กัดครับผม คลื่นตามดากมา นั่น ดึงขอฟังจักหน่อยครับ นั่น โดนครับ นั่น โดนครับโดนเลยครับผมโดนเลย มาแล้วครับ <laughs> หวานหวานลงมาแป๊บเดียวได้ครับนี่ แบดนะครับเนาะนี่ <laughs> แป๊บเดียวครับผม เออ อยู่น้ำข้นครับข้นมันตกหมานนะครับเนาะนั่น นี่ครับ เบ็ด ปล่อยนะครับเนาะ ปล่อยมันเป็นไงครับ ไป มันมารอกัดลูกปลาอยู่ข้างฝั่งครับ เอาไหมครับผม สองไม้กัดเลยครับ สวย กัดลูกปลาแต่บ่กัดเบ็ด <laughs> ไปใส่แล้วล่ะ ครับผม กำลังกลับเนาะครับเนาะ ก็มีแต้มอยู่เนาะครับเนาะ กัดได้มาขึ้นตัวหนึ่งผมก็ปล่อยไปครับ แล้วกัดอยู่ประมาณเทื่อสองเทื่อนะครับเนาะ พอแล้วครับ พอหายคันมือครับผม กำลังกลับห้อง โอเคนะครับเนาะ ผู้ใดมักคลิปหากินมักคลิปตกปลา นานาท่านใดก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อครับเด้อ โอเคผมไปพ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ เดี๋ยวขอตัวขับมอไซค์กลับห้องกันครับผม ใส่เบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ นี่ครับ โอเคครับผมเนาะ ไปพ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้ ไปกันครับ สวัสดีครับ